เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้ก็อยู่กับ Monster Review นะครับเป็นตัวที่ปรับมาใหม่เนาะสำหรับ เอโวธาตุไฟนะหรือว่า ทหารรับจ้างนะครับชื่อเต็มๆชื่ออะไรเนี่ย เทพีทหารรับจ้างหรือเปล่าขอไปเปิดชื่อดูกันนะจะมารีวิวจำชื่อน้องไม่ได้นะส่วนใหญ่เรียกแต่ เอโวนะ นะครับแต่ว่าวันนี้ผมรีวิวร่างนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าร่างนี้สวยนะเทพีทหารรับจ้างนะครับโอเค เรียกว่าถูกแล้วกันนะชื่อถูกนะครับหรือว่า เอโวไฟเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวกันนะเพื่อนๆชอบขวานเล็กหรือขวานใหญ่ก็เรียกเอาแล้วกันนะครับใครที่มีสองตัวเนี่ยนะขวานคู่ก็ปั้นตัวนี้นะ ขวานใหญ่ก็ปั้นตัวนี้นะครับเหมือนเขาว่าเอาขวานมารวมเป็นอันเดียวแล้วนะก็ดูเท่เลยนะดุดันไม่เกรงใจใครนะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ ปรับมานะครับรู้สึกว่าน่าเล่นนะผมก็เลยปั้นมาเดี๋ยววันนี้มาลองด้วยกันนะครับซึ่ง rune ที่ใส่เนี่ยก็คิดว่าน่าจะ ค่อนข้างเหมาะกับน้องแล้วนะเดี๋ยวต้องมาดูว่ามี rune อะไรอีกบ้างนะครับที่ใส่ได้แล้วก็เล่นได้ค่อนข้างดีเนาะ สำหรับนะครับ โซเบโซเบเนาะหรือว่า เอโวไฟนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นสาย เอช พี นะเป็น monster สี่ดาวนะครับในเลเวลสี่สิบนะ เอช พี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ Attack หกร้อยเจ็ดสิบ Defense ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ Speed หนึ่งร้อยสาม นะครับโดย stat ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับ monster เอ่อ monster สี่ดาวนะครับ <laughs> ทีนี้เรามาดู skill กันบ้างเนาะตัวนี้มีสอง skill นะครับ ultimate จะเป็น passive นะ skill ที่หนึ่งนะครับก็คือการโจมตีสองครั้งเนาะแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับเกราะแตกนะเป็นเวลาสอง turn นะครับอัพตรงนี้เต็มเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับบวกไปอีกถึงยี่สิบนะครับ damage เพิ่มขึ้นทำให้มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งผมมองว่า ตีนิดนึงได้ไหมไอ้ท่าเนี้ยนะ โอกาสลดพลังมันน้อยไปหน่อยนะคือบวกมาก็ได้แค่เท่าไหร่อีกยี่สิบบวกกับยี่สิบก็สี่สิบเองเนาะน่าจะให้สักห้าสิบเนาะเพราะว่าเป็นท่าหนึ่งเนาะ นะครับ ท่าสองนะท่าสองเป็นการโจมตีศัตรูสองครั้งนะครับแต่ละครั้งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ติด stun หนึ่ง turn นะครับแล้วก็ดูดซับเกจห้าสิบนะครับก็เรียกว่าตีติด stun ดูดเกจห้าสิบเนาะ นอกจากนี้นะครับหากเป้าหมายติดเอฟเฟกต์อัมพาตนะปริมาณความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อเอฟเฟกต์อัมพาตมีอะไรบ้างเพื่อนๆแช่แข็งใช่ไหมแช่แข็ง stun นะครับหลับใช่ไหมอัมพาตเนาะ นะครับ อัพเต็มเหลือสาม turn นะแล้วก็เอฟเฟกต์ลดพลังบวกเข้าไปยี่สิบเนาะนะครับก็ทำให้มีโอกาสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะ มึนงงนะแล้วก็ดูดเกจมาห้าสิบนะครับแล้วก็ความเสียหายเพิ่มห้าสิบนี่คือต้องติดเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับผมโอ้โหใช้ค่อนข้างยากเหมือนกันแต่ว่าเด็ดตรงนี้ฮะเขาปรับ passive ให้นะครับคือ passive นะก็คือฟื้น เอช พี ของตนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุก turn เนาะและหากไม่โดนโจมตีใน turn ของตนนะครับความเสียหายที่ทำใส่ศัตรูนะ ก็จะเพิ่มทีละห้าสิบนะครับสูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบก็เรียกว่าทบได้สาม turn นะก็คือ ฝั่งตรงข้ามมา นะครับเราไม่โดน skill เนี่ยนะก็จะทำให้เก็บ stat ได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับความเสียหายเพิ่มขึ้น นะจะถูก reset นะครับเมื่อเมื่อเราใช้ไปเนาะนะครับก็ ตัวเนี้ยเล่นได้สองแบบนะใครที่เล่นสาย E ก็ได้นะเล่นสาย E ก็ต้องหาตัว sup ตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากเล่นสายดูดเลือดโซโล่เนี่ยคุณก็เล่นได้นะเพราะว่า passive มันมีฟื้น เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเราก็ใส่ rune ดูดเลือดเข้าไปอีกก็ช่วยทำให้คิวแรงขึ้นนะครับ skill ผู้นำเนาะเพิ่มความแม่นยำให้กับ monster ธาตุไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ rune ที่ผมใส่ผมก็เลยใส่เป็นดูดเลือดโต้กลับนะนะครับก็ เป็นตัวที่แบบไม่ได้ตีแรงมากคือเน้นตีเรื่อยๆแบบดูดเลือดดูดเลือดจาก passive ดูดเลือดจาก rune นะครับก็ทำให้ดูดได้เยอะขึ้นเนาะ นี่ผมใส่เป็น attack นะ crit damage แล้วก็ attack นะครับตัวเนี่ยเป็นสาย เอช พี เลือดมันเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ข้อเสียเลยก็คือ attack มันน้อยมันดูดช้านะครับ อ่า artifact เนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่ดูดเลือดเพิ่มเข้าไปได้นะหรือว่า จะเอาไปทำ damage ก็ได้นะครับเป็น skill crit damage นะสูงสุดก็ได้นะครับเพิ่มขึ้นตามเอ่อ เอช พี ศัตรูแย่ลงนะหรือจะเป็น crit damage เป้าเดียวก็ได้นะครับ skill สอง crit damage ได้เนาะแล้วก็ เนี่ย skill สองฟื้นก็ช่วยได้นะเพราะว่ามันมี ดูดเลือดด้วยนะครับจาก skill นะแล้วก็ skill สองแม่นยำนะครับเอามาเปิด เอามาทำ stun นะครับใส่ศัตรูนะ <laughs> เขาประมาณนี้นะหรือใครอยากได้ skill หนึ่งเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้นะแม่นเนี่ยอาจจะต้องทำห้อยไว้เยอะกว่านี้นะครับแต่ถ้า skill เต็มเนี่ยก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นเนาะ นะครับอ่าตัวนี้เล่นอะไรได้บ้างต้องบอกก่อนว่ามันเป็น monster สี่ดาวนะครับซึ่ง ไม่เหมาะการพาฟาร์มนะสิ่งที่น้องจะเล่นได้ก็คือใน Guild War Siege War นะครับเดี๋ยวผมพาไปลองแล้วกันนะบ้านเพื่อนสักคนหนึ่งนะ วันนี้ก็ขอไปลองบ้านนะครับ บ้านใครดีบ้านในวันไหม <laughs> ในวันบอกบ้านผมมีก็เหลือจานนะครับบ้านในวันนี่แหละนะ เดี๋ยวเราจะไปลองบ้านนี้กันทุกคนนะครับเราจะไปลองบ้านนี้เลยนะบ้านแบบบ้านที่แบบว่าแข็งแกร่งนะคือบ้านเนี้ย ถ้าเจอเวลาตีแบบเวลากันบ้านมันอยากเข้าไหมผมคนนึงแล้วไม่ค่อยอยากเข้านะ ไอตัวเงือกมันก็ขี้โกงนะทุกคนนะเออเงือกมันก็ขี้โกงนะมันตีแบบตีไม่ยั้งเลยนะ ฉะนั้นนะครับเดี๋ยว monster ที่เราจะเอาไปเนี่ย เหมือนผมจะถอด rune ไป <laughs> ไอตัวนี้ผมถอด rune ไปผมใส่ตัวนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็นะครับ อีกตัวหนึ่งเอาเป็นใครดีอะแพนด้าลมไหมจริงๆผมอยากได้เป็น โทเทมลมมากกว่าเนาะ เอาแพนด้าก็ได้นะแพนด้ามันจะได้แบบว่า ได้จาก buff ด้วยนะแต่ว่า skill ไม่ได้ up เลยนะ skill ไม่ได้ up สองตัวทั้งตัวสี่ดาวห้าดาวนะครับ อันนี้ก็มอบ buff ปีไปก่อนนะทุกคนนะ อันนี้คือโดนตีนะครับไม่เก็บ stat นะ ไม่เก็บ stat นะครับแต่ผมลองตีธาตุลมเนาะนะครับเกาะแตกไปแล้วก็เดี๋ยวเรา skill สองไปเลยนะเพื่อนๆนะ นี่ครับเรียบร้อยเป็นไงแรงไหม <laughs> แรงไหม หายไปดอกเดียวทุกคนแค่ขอแค่เกาะแตก buff ดาบไม่ต้องมีด้วยเมื่อกี้เห็นไหม หายไปเลยอ่ะเออนะ เนี่ยนะครับบางทีผมก็ชอบรีวิวแบบว่าหยิบ monster ที่มันคนไม่ค่อยเล่นกันนะมาหยิบรีวิวนะเพราะผมว่ามัน มันแลสนุกดีนะเออแบบตัวนู้นคนนี้ คนไม่ค่อยเล่นกันใช่ไหมนี่เราเล่นเนี่ยอันนี้คือไม่ติดเกาะแตกนะ เออแต่ว่ามันให้มาสี่สิบก็ถือว่าก็โอเคนะเพราะว่ามันตีสองทีเนาะที่ต้นคลิปเราบอกว่ามันน้อยไปเห็นไหมอันนี้น้องก็ได้ passive เต็มๆเลยนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าน้องไม่โดนตีนั่นเองอ่ะผมใส่ buff ปีกก่อนแล้วกันเนาะนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวใช้ skill ว่าโดน reset แล้วนะ อ่ะโอ้โหแพนด้าผมจะไหวไหมเนี่ยผมใส่ฮิวไว้ตัวเองก่อนแล้วกันนะครับ นี่ แล้วก็ skill หนึ่งบักก็ให้สองโอ้โหทุกคน skill แบบสองหมื่นนะเพื่อนเห็นอะไรไหม สองหมื่นสองดอกครับ ดาบ buff ดาบก็ไม่มีนะ แม่งโคตรเอาเรื่องเลยว่ะเฮ้ยของดีเนี่ย skill ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวคงต้องไปอัพ skill นะหลายคนบอกพี่พี่เพิ่งรู้เหรอว่ามันแรงเออก่อนก่อนหน้านี้ไม่ได้ลองเหรอลองแล้วลองแล้วนะอันนี้ผมผม over acting เฉยๆนะ ผม over acting เฉยๆนะทุกคนนะ เห็นไหมแล้วก็ตี skill หนึ่งโดนเท่าไหร่หมื่นหกหมื่นหกนะครับผมอ่าคืออันนี้มันไม่ได้มันโดนตีไปถูกไหมมันไม่สะสม damage นะมันก็เลยได้ประมาณนี้เนาะ บักก็ให้นะครับ อ่ะนี่แพนด้าเราก็รับไปเต็มๆเลยนะรับ job ไปนะแพนด้านะแพนด้าปรับใหม่ค่อนข้างดีนะฮะเห็นไหมแล้วก็ผมฮิวด้วยผมอยากให้น้องขวานผมฆ่านะครับนี่ นี่ฮะสองทีครับผมเป็นไงล่ะครับ สี่ดาวนะเออนะครับ ที่ผมยังไม่ได้อัพ skill คือผมไม่มีตัวอัพนะ <laughs> ผมก็เลยยังไม่ได้อัพนะทุกคนนะก็เลยหยิบมารีวิวแบบนี้เนาะก็อยากเปิดได้อีกเหมือนกันนะนะครับก็เป็นไงบ้างบ้านแรกค่อนข้างแรงใช่ไหมล่ะนะครับเดี๋ยวไปลอง ไม้คนอื่นบ้างนะครับ ขอไปลองไม้คนอื่นบ้างเอาคุณ บ้านบ้านไหนดีบ้านนี้ไหมแต่บ้านนี้บ้านนี้มองว่าจะตีเราอะดิ บ้านนี้ดีกว่าบ้านนี้ดีกว่านะครับบ้านนี้เนี่ยคนเจอกันค่อนข้างเยอะใช่ไหมใคร ใครเล่นแล้วเจอบ้านนี้เยอะสุดๆนั่ง คอมเมนต์หน่อยยกมือหน่อย เนี่ยบ้านนี้เยอะนะไอ้สองบ้านนะที่ผมไปเล่นเนี่ยกิวประมาณหนึ่งสองแดงผมว่าผมเจอค่อนข้างบ่อยมากนะเจอจนแบบ น่าปวดหัวทุกคนนะครับเออน่าปวดหัวเลยอะ เยอะเกินนะฮะ บ่อยด้วย อ่ะไปเดี๋ยวไปลองกันครับผม เดี๋ยวเราไปลองกันนะ เอาอันนี้คือโดนตีไปแล้วนะครับ โดนตีไปแล้วจะตายไหมเนี่ย มันเข้าเราหรือเปล่าเนี่ยถ้าเข้านี่ตายเลยนะ โอ้ยมันเอ็กอะเพื่อนๆโอ้โหขี้โกงอะไม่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  นายอย่าเอ็กดิ <laughs> นายเอ็กดิเพื่อน อ่ะอันนี้คือไม่หักดาบใช่ไหมโต้กลับนะครับตีสองทีแต่ว่าผมไม่ได้ใส่นี่เนาะ เอ่อ เรียกว่าไงเดีย อ่ะไม่เป็นไร buff ไปก่อนแล้วกันนะ skill ไม่เต็มด้วยนะ อันนี้ก็ buff ปีกนะครับผม แล้วผมตีเลยนะผมตีตัวธาตุลมเนาะเดี๋ยวดูดู damage นะเห็นไหม stun นะครับเห็นไหมได้เกรดด้วยนะนี่แล้วก็โดนตีนี่เรารีบเก็บริวน้ำเลยไหมมันจะได้ไม่ตีเราเพื่อน นี่ครับ buff ขึ้นมาฮะ คือถ้าเกิดมี buff ดาบก็น่าจะแรงอยู่นะแต่ buff defense อะดีนะ buff defense ก็ดีนะครับน้องโทเทมน้ำนี่ก็เล่นได้เลย อ่ะโทเทมน้ำเราโดนตีแล้วนะโอ้โหไม่เข้าครับเห็นไหมอันนี้คือข้อดีของโทเทมน้ำนะโอ้โหแพน แพนด้าผมก็เกาะแตกใครไม่ติดเหมือนกันมัน <laughs> ทำไมไม่ว่าติดเลยเนี่ย อุ้ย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 ฮิวก่อนแล้วกันฮิวก่อนแล้วกันนะฮิวก่อนแล้วกัน เนี่ยนะครับตัวนี้เหมาะเหมาะกับในกิววอลซีวอลนะเป็นมอนสี่ดาวเลยนะครับหาไม่ยากปั้นไม่ยากเพื่อนๆใครมีก็ลองปั้นเล่นแล้วกันนะ นี่โอ้โหโดน stun อีกแล้วอะ เห็นไหมมันก็จะเด้งเลือดขึ้นมานะครับ โดนอีกแล้วนะครับ อันนี้บ้านนี้มัน meta จริงนะ ก็ค่อนข้างป่วนนะครับป่วนประสาทนะ ผมฮิวแล้วกันนะฮิวเบาๆอีกทีนึงอ่ะผมเก็บเสือแล้วกันนะ เดี๋ยวตายนะ เดี๋ยวไอ้ตัวฮิวเราตายไม่ใช่หรอกนี่นะตีเข้าไปสองทีนะครับ แต่ว่าเนี่ยค่อนข้างถึกนะด้วยที่พื้นฐานของตัวนะเป็นสาย เอช พี นะครับก็ทำให้ ถึกมากนะครับแล้วก็เนี่ยพอมาเล่นนะเนี่ยมี buff defense เนาะไม่ต้อง buff ดาวหรอกนะ buff defense เนี่ยก็ ค่อนข้างถึกนะครับ เห็นไหม คุณเป็นไงล่ะ คือคุณคิดดูดิโซโล่กับบ้านพวกนี้ได้อะนี่ไงเรียบร้อยครับ ของดีฮะของดีรีวิวประมาณนี้เป็นไงบ้างทุกคน หรือว่าอยากดูในไหนกันต่อไหมซึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใน World Arena แล้วกันเนาะ World Arena นะครับช่วงนี้คนเล่นค่อนข้างเยอะนะ วันนั้นผมตีผมลองทีมแล้วผมจะมารีวิวนะครับรีวิวมอนสรุปว่าไม่ work นะแต้มเหลือเท่านี้เอง <laughs> เดี๋ยวค่อยมารีวิวใหม่แล้วกันเนาะนะครับสามทองมีใครใช้ไหม นี่มีคนใช้ด้วยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราไปลองไปดูกันไหมว่าเขาเล่นแบบไหนเนาะใน อาร์ ที เอ นะครับ นี่ โอ้โหพี่เกล่ะ เล่นทีมแบบคล้ายๆเราเลยนะเออนะเราคล้ายเขาหรือเขาคล้ายเรานะ <laughs> นะครับ มาดูเซตนี้กันบ้างเนาะ โอ้โหเกี่ยวเราขึ้นมือด้วยไหวไหมเนี่ย ขอรัดแสงด้วยนะแบบโอ้โหแล้วโลโบด้วยฮะ โดน re skill ไปแล้วนะแพนด้านะครับลดเกรดไปอีก โอ้ยแต่ลบไม่หมดอ่ะทุกคนไอตัวธาตุไฟยังได้เฉิดฉายนะครับนี่โดนตีไปแล้วเป็นไงบ้าง ปักมันจะปลานะมันจะเป็นปลานะส่วนตัวเมื่อกี้นะครับที่ผมของผมเนี่ยมันจะเป็นฝานนะทุกคนนะเออก็เท่ดีนะผมว่าขวานใหญ่เท่กว่านะ มาแล้วเด้งมาแล้วนี่เกาะแตกครับนี่ก็ใส่ อี เอ็กซ์ นะ เออแต่เขาว่า skill เต็มเลยนะไม่มีใครแบบปั้น skill ไม่เต็มแบบผมหรอกนะครับ เห็นไหมพอ skill เต็มแล้วมันน่าเล่นนะมันเกาะแตกแล้วก็ถ้าเล่นเป็น อี เอ็กซ์ นะ อี เอ็กซ์ จะใส่แบบนี้แต่ว่า อี เอ็กซ์ เนี่ยคุณต้องมีตัวแบบ คอยช่วย support น้องเหมือนกันนะ ดูจากมอนแล้วสู้ลำบากนะครับดูจากมอนแล้วสู้ลำบากนอกจากนอกจากจะได้ X อ่ะ เออแต่ก็เล่นยากเหมือนกันนะเขามีฮอลัสด้วยนะครับ เนี่ยเลยโลโบแบบรูดเพลินเลยอ่ะ <laughs> เออน่าจะไม่ไหวนะเพื่อนๆผมดูแล้วไม่น่ารอดอ่ะนะน่าจะไม่รอดแหละนะคิดว่านะครับพลิกไม่ไหวอ่ะ ก็เขาน่าจะแบบว่าเหมือนผมแหละอารมณ์เดียวกันเนาะเอามาลองนะครับเอามาลองเอ๊ะ ดูคนนี้เล่นบ้างไหมบ้านแบบนี้สู้ได้ไหมเอโวไฟนะครับ เอโวไฟ ไปดูสักนิดหนึ่งแล้วกัน แต่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้า skill ไม่เต็มนะครับ แล้ว ใน Special League หรือ อาร์ ที เอ อย่ามาเล่นเลยนะ เช่นเล่นตัวอื่นเลยครับ มันไม่ได้ทำมาเพื่อ อาร์ ที เอ เนาะ คือมอนบางตัวนะครับ เก่งในลงดันมากนะ ลงดันเก่งมากนะครับ แต่ไม่ได้ทำมาเพื่อ อาร์ ที เอ บางตัวก็เก่งใน Guild War Sig War นะ แต่ว่าไม่ได้เก่งเพื่อ อาร์ ที เอ เนาะ อ่ะนะครับ ก็ตีเข้าไป นี่ นี่ เห็นไหมเกาะแตกนะครับ แล้วเขาก็ล้างไป <laughs> มันปวดจริงนะ ไอโทเทมลมเนี่ย ไอตระกูลโทเทมเนี่ยทุกคน ใครที่แบบว่าอยากได้ตัวที่แบบเปิดเกาะดีๆ ก็ลองปั้นมาเล่นได้นะ แต่นะครับ ขนาดเป็นสาย เอช พี ยังบางเลยเพื่อนๆมันทำ mechanic ไม่ได้เยอะนะ คือตัวละครมันเยอะนะ มันสี่ตัวนะ มันไม่เหมือนแบบ ไม่เหมือนแบบใน Guild War เห็นไหมที่ฝั่งตรงข้าม buff เต็มสนามเลยนะครับ เท่าที่เราดูกันนะ ส่วนใหญ่จะแพ้นะ มันตีไม่เข้านะ ตีไม่เข้าเลยอะ่ะ มันไม่ได้แบบ damage เราแรงอะไรขนาดนั้นนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบเล่นเก่งๆใน อาร์ ที เอ เนาะ ซึ่งนะครับ อย่างตัวอื่นเนี้ย เออ ไปหยิบตัวอื่นอาจจะเล่นได้ง่ายกว่าเก่งกว่า แต่มันโล stun ด้วยนะ มันไม่เห็นไหม เฮ้ย เอาเรื่องว่ะนะครับเขาโล่เด้งเลย stun มา นะครับผม น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะ น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะทีมนี้นะ ดูจากทรงแล้วนะครับ ก็สรุปการใช้งานเนาะ เป็นตัวที่ สามารถเล่นได้ทั้ง rune ดูดเลือดนะครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ นะค่อนข้างเก่งนะครับ แต่ว่า อี เอ็กซ์ เราบางที rune ไม่พอใส่ดูดเลือดมันก็ได้นะ มันจะได้ยืนได้ตัวเองได้เนาะนะครับ ก็ลองไปปั้นดูนะเมื่อนะ ของผม stat ประมาณนี้เลยนะครับ เป็น rune ดูดเลือด damage เป็นไงบ้าง โอเคไหมนี่ขนาดไม่ได้อัพ skill นะ ก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าเปิดได้ซ้ำน่าจะต้องอัพ skill แล้วแหละนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะ เดี๋ยวพาไปดูตัวอื่นบ้างนะครับ ก็ยังไงฝากกันกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม